เคยไหมคะลุกจากเตียงเร็วๆแล้ว มันมึนหัว บ้านหมุนตาลายเหมือนจะล้ม หลายคนคิดว่าแค่พักผ่อนไม่พอ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นภาวะความดันต่ำแบบเฉียบพลันค่ะ มันเกิดจากอะไร คือตอนนั้นเนี่ยเรานอนหรือนั่งนานๆ เลือดคั่งที่ขา พอลุกเร็วเลยทำให้ระบบไหลเวียนเนี่ยมันยังไม่ทันปรับตัว สมองเลยได้รับเลือดไม่เพียงพอ ส่งผลทำให้หน้ามืดบ้านหมุนเกือบเป็นลม วันนี้นะคะ ชิวเลยจะแชร์วิธีดูแลตัวเองง่ายๆนะก็คือการดื่มน้ำเยอะๆค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็ลุกช้าๆค่ะ ขยับขาเบาๆก่อนที่จะลุกนะคะ และชิวเองนะคะ ก็อยากจะให้เสริมนี่ด้วยค่ะ Balance U Core ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาใส่สารที่ช่วยสนับสนุนระบบเรื่องไหลเวียนค่ะ เช่นพวกน้ำมันงาขี้ม่อน น้ำมันจมูกข้าว แล้วก็พวกถั่งเช่าค่ะ แล้วก็โคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ที่ช่วยเรื่องพลังงาน ฟื้นตัวเร็วกับพวกเห็ดไมตาเกะค่ะ ที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของสมองค่ะ แล้วก็พวกระบบประสาท มันไม่ได้เวอร์นะคะว่ากินแล้วจะหายทันที แต่พอร่างกายเราเนี่ยได้เสริมครบหลายจุดชิวรู้สึกว่าตื่นมาไหวกว่าเดิมไม่มึนง่ายค่ะ ใครนะคะที่เป็นแบบนี้ลุกเร็วและหน้ามืดนะคะ มาแชร์กันหน่อยค่ะ อ๋ออย่าลืมนะคะ ถ้าจะกินยูคอต้องกินของแท้เท่านั้นนะคะ